สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องดี้คนวังคือเก่าคนเดิมแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พอดีสิพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว มุมนานะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดใหม่ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในร้านนะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับผม นี่เป็น บรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยว มุมนานะครับ นี่ครับบรรยากาศ สวัสดีพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้แม่สวัสดีครับ แม่ขออนุญาตด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับมื้อนี้
อ๋อ เอา มาช่วงเที่ยงเลยเนาะบางคนหลายๆ
โอ้ครับผม ครับอัน แม่มีเมนูอย่างแน่ครับนี่
อัน
ก๋วยเตี๋ยว
มีแต่เตี๋ยวจ้ะลูกมีต้มมีน้ำต้มย้ำน้ำใส
โอ ครับผม ครับ
น้ำตกจ้ะมีเส้นเล็กเส้นหมี่หมี่เหลือง
ครับ
มาม่าค่ะ
โอ้นี่นะครับมาอุดหนุนคุณแม่เพิ่นได้นะครับ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวมุมนานะครับแม่นบ่แม่
แม่นจ้ะ
บ้านอิหยังครับนี่บ้านนั้น
มันทุ่งฝนจ้ะ
ทุ่งฝนเนาะโอ้ครับผม
หมู่สิบเอ็ดค่ะ
ก็จะอยู่ตรงข้ามกับอัน ร้านนั้น อ่าเนื้อย่างแสงสว่างบ่แม่
เยี่ยงๆจ้ะ
อ่ายังเยี่ยงนะครับเนาะอ่ากัด
จ้ะ
กลับมา แวะชิมได้เนาะครับเนาะผมแม่ของผมเอาอัน อ่า เล็กเส้นเล็ก แม่มีเนื้อเปื่อยป่ะครับ
บ่จ้ะ
อ๋อมีแต่หมูป่ะครับ
จ้ะ
ครับเอาเล็กหมูน้ำตกพิเศษครับ
จ้ะ
หนึ่งถ้วย นี่ครับราคาธรรมดาสามสิบป่ะแม่
แม่นค่ะ
ราคาพิเศษสี่สิบหาอยู่ไสบ่ได้อีกแล้วครับราคานี้ แม่ขายถูกขนาดนี้แม่เปิดร้านได้ตะโดนไปครับนี่
ได้สี่เดือนนี่ละจ้า
โอ้ครับ
ได้สี่เดือนกว่า
ในสี่เดือนแล้ว
จ้ะ
อ่าอุดหนุนแม่เพิ่นได้นะครับเนาะร้านนี้แหละครับนี่แหละครับบรรยากาศร้าน โอ้บรรยากาศเป็นตานั่งกิน
ช่วงนี้โควิด
ครับช่วงนี้โควิด ร้านก็สิเงียบๆแน่ครับพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวมุมนา ข้างๆนี่ก็จะเป็น ไฮนา อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม ครับ แต่ละร้าน โอเคครับ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
จ้า
ผมแม่มันกำลังลวกเส้นครับ แวะมาชิมหน่อยเด้อครับพี่น้องครับแซ่บครับบอกเลยร้านนี้ผมเคยมาเทื่อนึงแล้วครับ เอ้ยครับผม
เดี๋ยวเดือนสองเดือนสิมีเขาอยู่ดอกจ้า
ครับโอ้อีกเดือนสองเดือนก็จะมีของมาอีกนะแม่เนาะ
เดือนหน้าเดือนหน้านี้ก็กลับมาละ
ครับ นี่ครับแม่มันกำลังเฮ็ดให้ ได้หลายอีหลีครับพี่น้องถ้วยบักใหญ่เลยสี่สิบบาท
บ่เบิด
<laughs>
กินให้อิ่มเลยค่ะ
ครับ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะแม่เนาะ <laughs> หมองอื่นบ่ได้เด้อครับนี่หมองอื่นนี่หกสิบพุ่นเด้ครับนี่
แม่นจ้ะ แม่นล่ะ แต่ซ้ำนี่นะบ้านเรือนเรา
ครับผม
ผู้บ่มีก็บ่ได้กิน
ครับ โอ้ พูดนะแต่แซ่บครับพี่น้อง
นิดนึง
ครับ ใส่ผัก ได้แล้วบ่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันถ้วยนี้ผมจะถือไปเลยครับของผมเดี๋ยวผมถือไปเลยนี่ครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับ สี่สิบบาท เดี๋ยวไปปรุงกันครับบัดนี้ สุดยอด ชุบ ชุบ นี่
มีปลอดสารเด้อในกินแต่มีปลอดสาร
ครับผม
บ่ได้ใส่ยาง
เก็บกินได้เลยเหรอคะ
เก็บกินได้เลยจ้ะ
นี่เลยครับพี่น้องผักนี่
บรรยากาศดี
เอาแบบนี้เลยในกระถางเลยครับสดๆเลย
อยู่ได้โดนครั้งนี้สี่เดือนเราแม่ปลูก้ไว้นี่
ปลอดสารโอ ครับผม สุดยอดอีหลีครับ
ที่ก็มีไม่เขาก็ได้นะคะแบบนี้
ครับผม พริกก็มี
พี่พาวนัวมา
<laughs>
ไม่ต้องเขา
ครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ซุ่ม ซุ่มก๋วยเตี๋ยวก็จะมี เป็นซุ่มเป็นซุ่มเลยครับ ชูบอันนี้บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ มันจะบ่ายสองแล้วครับคนก็ เพิ่นมากินแต่เที่ยงผม อันนี้ผมมาที่หลังหมูนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง สวัสดีเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ มาบ้านนี้หลังจากที่ได้ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับนี่ แสงกะบ่ค่อยดีไปได้ครับพี่น้องหลังจากได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องกินก๋วยเตี๋ยวอันนี้แม่วันไหนพิเศษมากครับ <laughs> แม่มากินได้เลยครับพี่น้องนะมาปรุงก๋วยเตี๋ยวครับ มาปรุงครับพี่น้องพริกเผา น้ำส้ม ตาลนิดนึง ซอสพริก น้ำปลาครับ โอ้ได้หลายแห้งมึงนะเอา เดี๋ยวใส่พริกอีกพี่น้อง ใส่พริกป่นเข้าไปน้ำ เนี่ย มา อืมจับไปเลย อ่ะครับพี่น้องมาต่อครับ บางทีอะไรครับอืม
บรรยากาศดี
กลับมา อุดหนุนแม่ไปไหนเนาะครับ อยู่บ้านตรงคนเฮานี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวมุมนาที่นั่งสะดวกสบายเนาะครับ กว้างขวางดี แต่บรรยากาศท้องไร่ท้องนาแบบวิถีอีสานเลยครับอยู่นี่ ลูกชิ้นได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า <laughs> อันนี้เพิ่นแถมพิเศษ <laughs> แซ่บอีหลี น้ำส้ม อ่ะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมากินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวมุมนานะครับ คันมีโอกาสก็แวะมามาชิมมาชมบรรยากาศได้เนาะครับเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องดีคนวังคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ